วันนี้ทำเมนูข้าวคลุกกะปิค่ะ มาเตรียมลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะจากนั้นผัดกระเทียมให้หอมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยกะปิ กะปิอาจจะใส่เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่ากะปิยี่ห้อนี้ไม่ค่อยเค็มค่ะ ใส่กะปิลงไปผัดกะปิให้หอมนิดนึงค่ะ จากนั้นก็จะเติมน้ำเปล่าลงไป ข้าวคลุกกะปินี้จะขาดไม่ได้เลยก็คือหมูหวานแล้วก็ไข่เจียวนะคะสำหรับวิธีการทำหมูหวานฝนลงไว้ในคลิป short นะคะ มาค่ะกะปิละลายดีแล้วเราจะใส่ข้าวสวยลงไปนะคะ ข้าวที่ใช้ฝนใช้เป็นข้าวหอมเลยนะคะเม็ดอาจจะไม่ได้เรียงตัวสวยเท่าไหร่ค่ะ ฝนนะชอบกินข้าวนุ่มๆ ข้าวคลุกกะปิของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาตักใส่จานและใส่เครื่องกันค่ะ วันนี้เตรียมเครื่องใส่เยอะมากค่ะ ใส่แบบแน่นๆ จุกๆไปเลยค่ะ ก็จะมีถั่วฝักยาวพริกซอย หอมแดงซอย แล้วก็ไข่เจียวกุนเชียงทอดแล้วก็มะม่วงค่ะ ตามด้วยหมูหวานแล้วก็กุ้งแห้งด้วย ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวคลุกกะปิของเรามาค่ะทุกคนกินข้าวเย็นด้วยกันค่ะ